แต่มะขามบ่บ้างชมๆเลย เสีย มะขามมะกอกมะเอิกมะเขือเทศมีเบิดมะนาว
มาทุกแขนง
ครบสูตร
ส้มเป็นส้ม
โอ้โหเจ๊พี่
มีส้มแห้ง ส้มผู้ดีอะไรโอ้ย
ป้านี่
หืม
อยากเกลียดน้องไอดิน
อ๋อ
นี่นะคะ
ถ่ายรูปพี่แกไหม
นะเดี๋ยวหนูถ่ายนี่ป้าโชว์เลยเดี๋ยวหนูถ่ายกลับ หนึ่งสอง
เมื่อมันยังเก็บโต๊ะบ่เอ่ยเก็บงานบ่
เออแม่ละมา
ถ้ามาเก็บงานมันจะไปหาไม่ได้ค่าแรง ลดลงค่าแรง แบ่งให้ภาษาลงหัว
ไปเอางูกินน้ำเลยปอกปอกอยู่หันเห็นมันอยู่หัน
เออ
เอามือเรื่อง
เพื่อนมันบอกเพื่อนบอก
อ๋อ
อ๋อโอนบอก
เพิ่มโอน
เดี๋ยวเขาอีอะไรแล้วก็ไปทำความสะอาดเลย
หิวหิวหิวข้าว
สวยงามค่ะวางวางสวยแล้วเขาส่งภาพมาเบิ่ง
ปอกปอกแล้วไม่มันเติมมันไอ้เผื่อไม่เอาไปเยี่ยมมัน
เออเสื้อมาเสื้อมะนาวมะนาวขม มันเดี๋ยวเขาเสื้อหน่อยหนึ่ง
มา
มันหื่น
อืม
ดีนี่เสื้อหลาย
ภาษาไม่มากวันนี้
วันอาทิตย์
มันเสือเบิ้งโม้ยมาเลย
เราไปโรงเรียนมัน
ไหว้คู่มัน
รอ
โหแล้วไหว้คู่ทุกวันอาทิตย์เนาะ
อะไรครูแล้วไม่ได้เพิ่มวันอาทิตย์แล้ว
เบิ้งโม้ยังเหลือ ทุกวันอาทิตย์ไม่เคยพลาด
ภาษาก็ต้องวันอาทิตย์ก็ต้อง ต้องพักผ่อน อืม
คือรั้วเราน่ะเสร็จแล้วใช่ไหมรั้วน่ะ
แผนกรั้ว
ไม่มีแผนกรั้วด้วยเหรอ
ใช่มี
เป็นไง
วันนี้เราแยกกันสามทีมเด้
แผนกรั้วแผนก หัวใจ
อืม เดี๋ยวเราไปดูไอ้สเปรย์สีขาวมาไปเนาะ
แผนก
เดี๋ยวเราไม่ลองลองเอาติงปัมไปติดดูวันเนี้ย แล้วก็
แผนกรั้วค่อยเอ็ดท่อแตก
มันมันจะมีช่องหนึ่งที่ค่อยทำอยู่น่ะ
ว่าจะได้ไปหาซื้อท่อมาใส่ใหม่อยู่ท่อ
ฮะเพราะแต่
ท่อต่อ
ทำไงแตก
เพราะลงไปมันเถอะ
เสร็จแล้วค่ะหลุดจากเลยน้ำแตก
เออ
อ๋อ
เลย
ค่อยเมื่อคืนก็แอบมีเป็นเบอร์
อันสุดท้าย
วดา
ห้องน้ำ
อันสุดท้าย
ต่อบ่
เหรอ
เสร็จแล้วจ้ามีคอยในละโตะลงไปแล้วปอกหนึ่งจากออกมา
มีประดาเป็นคนต่อบ่เจ้าเป็นคนต่อใครให้มันแตกก็ได้คนต่อบ่
อ่าค่อยค่อยน่ะเป็นให้โต๊ะประดาเป็นให้เล่น
ค่อยน่ะรอบแรกค่อยเอแตะค่อยต่อแล้วล่ะ
อืม
อืม
อันนี้ก็แบบเออยาซีได้ไปต่อน้ำบาน
อันนี้ก็เอออันนี้ก็
พี่ปักรักเว้นเหรอ
มันไม่หัวจักมันอยู่หลังเลยเนาะ
ค่อยขยับใหม่หมดเลยเนี่ยฝั่งนี้ไม่เคยเจอท่อเลย
เอ้า
เอาต่อไปก็จะเจอท้อนะแถวนั้นนะมัน
อืม
ส่วนหางกับส่วนข้างอันนี้ใช่ไหมเพราะฝั่งนู้นค่อยทำเสร็จแล้ว
ค่ะฝั่งเนี้ยเสร็จแล้วเนี่ย
เราเองก็จะได้ของจัก
ฝั่งนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่เสร็จแล้ว
อ่าฝั่งนู้นก็เสร็จแล้วมันจะมีหน่อยนึงที่แบบว่า มันติดไอ้ไอ้สายยางเขาเลยล้มไว้ใช่ไหมฝั่งตรงนั้นตรงบันไดทางลงอ่ะมันจะมันจะติดไอ้ก๊อกน้ำแล้วมันต่อสายยางลงไป
ก็ด้านห้าด้านหน้าห้าอันนั้นก็เสร็จแล้วทำ
อันหน้าห้าอันใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวไปดู
ก็จะได้ออก
แต่ต้องไปเช็ค
แล้วก็
ไปซื้อท่อซื้อสิเลย
ดูอีกทีว่า
เดี๋ยว
ว่ะ
ต้องทากาวอ่ะเพราะว่า
ไปเช็คว่ามันตรงอ่า
ยา
มือ
รู้เขาซื้อมาอยู่
ละคำอ่ะ
มันจะมีอันนึงที่แบบว่า
ไหน เขาต่อนะ
ยังอยู่บ่
มันจะเหลือช่องเล็กๆอยู่เขาเหลือไว้ให้เอาให้เอาหลอดให้เอาไอ้ท่อเปล่าๆมาใส่อะที่เราตัดไว้นะ
เออ เออ
มันต้องเป็นสิบสิบเอ็ดอันอะที่มันช่องมาอยู่จะได้ไม่ต้องรื้อ แต่คือทั้งหมดเนาะเสร็จแล้วก็เราค่อยไปปรับว่ามันตรงมันสวยหรือยังนั่นแหละ
อืม
เดี๋ยววันนี้แดดร่มลมตกค่อยนั่น วันนี้ก็ไม่แดดร้อนเท่าไหร่นะพูดถึง
มันอาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะป้าเอียง
มันแฮม
เหลือมาเสือพาไป
ซ้ายเอียงขวา
แล้วก็ค่อยไปดัดเนี่ยเขาเนี่ยวันนี้ต้องไปดัดให้มันตรง
อืม
กินประมาณไหน
ผ่าตรงไปแล้วก็ติดเทปไม่เสือ
กินอะไร
ดัดตรงแล้วก็ติดเทปไว้ก่อนแล้วต้องเล็งให้มันตรงก่อน
กินอะไร
อืม
เวลาตอกตอนแรกมันใส่นะตรงเวลาตอกไม้แล้วไม้มันพาเอียงเนาะ
แล้วน่าเข้ากำลัง กินอะไร
จะเอาเลยมองเข้าไปก็เจอ
มันก็เลยบิด
นี่การจับไม้
บนชั้นข้างตู้เย็นนะ
มันบิดเพราะว่าเราตอกไม้ถ้าโคนไม้อยู่นี่แล้วมันปลายมันเด้งไปทีนึงอ่ะมันก็จะเนี่ย
อ่า
ตรงต้นไม้คือเราเราไม่ต้องใส่เราปล่อยเลยเป็นช่องไว้
เออมันเอาอ้อใส่แล้วนะ
นั่น
อ้อ
ค่อยทำให้ดูแล้วไง
อ้อแล้วนะ
ค่อยทำให้ดูก็เห็นหรือเปล่าของค่อยทำตรงนั้นอ่ะค่อยว่างไว้เห็นไหม
เออนั่นแหละไปตอกมาข้างหน้าน้ำเธอนะ
โว้ยสนเอ็น
เออมองนั้นละ
ค่อยเอ็ดไปแล้วค่อยไปต่อหัน
เออทางโค้ง
เรียบร้อยจ้ะ
มันก็เห็นมันเหลือเนาะเห็นอันนั้นมันเหลือ
ค่อยว่างเอาไว้เพราะต้นไม้เดี๋ยวเราปลูกพวกเงินโพทองใส่ให้มันสวยไง
อืม
เขาอุตส่าห์ทำล็อกนี้แล้วก็ล็อกตรงข้ามไปแล้ว ไอ้นั่นน่ะ เพิ่งไปต่อใส่อีกไม่ต่อ
โอ้มันได้ยินแล้วก็ต่อเนาะจะซื้อมาแล้ว
อืม
ไม่ต่อน้ำใส่กัน
ไปต่อนำ
มันคือขม
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ไอ้ไส้ปลาไอ้กระปุกเมื่อวานหมดแล้วบ่
ยังอยู่ในนั้นนะ ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง จะกินไตปลาแห้งกับขนมจีน
มันที่บอกมันที่บอกกัน
เออ
ไว้ไว้ มันที่บอกว่ามันจะมาคุยกับลูกกันไว้ว่าถ้ามา
กินไตปลาแห้งกับขนมจีน
ถ้ามาสุจริตใจแล้วก็จริงใจกับลูกแม่สบายใจได้
อ๋อไม่ใช่สต็อปไว้แล้ว
อ้าว
แต่ถ้ามาไม่สุจริตใจกับลูกแม่นะให้กลัวไว้โลด
ผงสุดา
สต็อปไว้
ผงสุดา
นั่งไหม
เออสต็อปไว้เลย
กินใหม่
เตรียมญาติไว้เลย
เนี่ยห้านาทีเออ เนี่ยห้านาทีย่างมาแล้วตั้งไว้แล้วไม่ได้เบิ่ง
ไม่ใช่เราบอกให้มันให้เราบอกให้มันบอกพี่สาวมา ถ้ามาแบบจริงใจกับลูกลูกแม่นะคุยเต็มที่ลูกเลย ถ้ามาแบบไม่สุจริตใจ เตรียมกลัวแม่ไว้เลย บอกผู้หญิงของหนูด้วย
ลูกเราชอบเราก็ชอบคือยากเหมือนกันนะ
ไม่ได้ลูกลูกป้าคุยแล้วเมื่อกี้แม่มนคุยก็ คุยก็โอเคเขามีเหตุผล ก็คุยไปไงแม่ ก็คุยกันได้ยาวก็ได้ยาว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเจอ
มีอะไรเกิดก็ก็ตีสี่เหรอ
ทุกคนมันต้องผ่านจุดนี้
คือคือกันนอนนะยิงกันนะแต่ก่อนก็ฟังอยู่ฮะ บางวันมีเขายอมรับ
ฟังฟังเบิ้งบอกว่าเขาเขาคุยกันเลยบอก
รอบนี้กันตน
มือ
จอบฟัง
เออ แล้วลักษณะการคุยน้ำเสียงข่อยฟังบ่ได้ข่อย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไปด้วยไม่เห็นจะไป
แล้วมันก็ ลึกโพด
เออลืม
ตุ๊กเบียร์
หนูนอนทั้งวันไงแม่ หนูนอนทั้งวันมันว่ะ มันก็เลยนอนไม่หลับแล้วตีสี่เหตุผลมันบอกว่ามันมาหาว่าผมบ่เคยนอนตีสี่ยังคุยโทรศัพท์อยู่
อืม ถ้าติบข้าวไม่ได้เอามาเลยค่ะ
เอามาแล้ว
ข้าวนั้นยังอยู่ไหนเสือ
เอามาแล้วเมื่อกี้ก็ติดข้าว
โทรศัพท์ผู้ใดอ่ะ
ยาชิไหม
ของย่า
ไม่ใช่ของค่อยของค่อยอยู่
ก็ถามว่าถามว่า โทรโทรมา
ของแจ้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 ง
ไลน์ป่ะ
เออโทรไลน์แล้วโทรศัพท์ จ้าสวัสดีค่ะจ้า จ้าสวัสดี จ้า ไม่ได้ติดต่อเลยค่ะ
ติดต่อใครนะ ติดต่อใคร
ก็โดนอะไร
คุณโก นี่ไงจานพอได้นี่
ป้า
จานป้าบอกเอารถละ
เอาโลด
เอามาเนี่ยซ่อนนะ
พี่โกละ
เป็นไปเลย
ทำน้องแฟนเขา
ขอความช่วยเหลือบอก
ถ้าโอนก่อนแล้วโทรหาเราทีหลังนะ วันหลังไม่ต้องนะ
เรียบร้อย
ที่ส่งของอีกแล้ว
ปิด ปิดจ็อบ
คือเงินมาแต่ของไม่ไปอ่ะ
อืม
พี่เบกกี้เถอะ
อืม
ทำไมเรามีปลาพี่ปิโกจะเจ๊ง
รอนะนะ
เสียดายเงินเดือนเนาะ ว่าเงินเดือนหลาย
เพราะเงินเดือนหลายทำ
อ่า
ลงทุนกับหอพักเลย
แล้วสั่งไปเท่าไหร่สั่งไปเยอะไหม
สามสิบเก้านาทีพี่เสือทำเร็วแล้ว หนูรวมไอ้หนูร้อยไวโคด้วยเนาะไอ้หนูเอาช็อตที่พี่ตัดนะหนูไม่ได้เอาช็อตหน้าหนูนะ
พอโรบินสันมาถึงแล้ว
ฮอดแล้วบ่
เอาอะไร
สดน้ำร้อนๆไหมจ๊ะ
ตอนบ่ายโมง เอาถุงเท้า
มาม่า
อืม
น้ำญี่ปุ่น
อืม ทั่วผักต้ม จำแจ่ว
กินนั้น วันนี้เราไปใช้คนละครึ่งมือมันจะหมดสิทธิ์แล้วเสือเอ้ย
ป้าดากินอย่างข้าวผัด
เงินมันก็จะหมดเติมไปในนั้นน่ะ
เผ็ด
พอดีไม่ได้ติดต่อพอดีไม่ได้ติดต่อค่ะไม่ได้ติดต่อไม่ได้อะไรเลยตั้งแต่เขาไปแล้วก็ไม่ได้รู้ว่าเขา
กินของของ
อะไรยังไงค่ะ อืม
อย่าพึ่ง
อืม
ใจห้อน
อืม
ค่ะ
พี่พี่ทำอร่อยอยู่แล้วแต่ไอ้คนส่งให้มัน
ค่ะค่ะค่ะ
เสือ ไปซื้อมะเขือครึ่งโล
ค่ะ
พริก เออไม่ใช่ถั่วฝักยาวครึ่งโล แล้วก็อะไรอ่ะเอามาใส่แกงไตปลา
ค่ะ อืม
อืมเก็บเอาหลังบ้านมันก็มี
อืม
อะไร
เก็บเลย
ถั่ว
ไม่ไม่เราแกงแบบนี้มันต้องอุ่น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 มันอร่อยนะยิ่งอุ่นมันก็ยิ่งอร่อยนะแหละ ไม่ใช่ทำถ้วยเดียวกินมันมัน
ต้องทำหม้อประจำมันเลย
มัน มันไม่เปื่อย
ต้องทำหม้อประจำมันเลยแล้วก็อุ่นเฉพาะนั้นห้ามใช้ห้ามเอาหม้อนี้ไปใช้
ต้องกินอุ่นกินอุ่น เออเวียนเวียนอยู่นั่นแหละ เออ
อืม
ทำได้สี่วัน
ดูค่อยต่อสองไม้ก็ตับมือ
เบิ่งแต่แคนบ่ค่อยพุ่นไว้แล้ว
จ้าจ้า
ถึกด้วย
จ้าจ้า
กินบ่
ใช่ มันออกมายังไง
เอามาเรื่องพัดหม้อ ใส่เลย ไม่ดอกไม้ฮอนอีนาทีสุดท้ายแล้ว
กินได้นะไม่ห่วง
จ้า
อะไร
ร้อนเปิด
มาม่า
น้ำเนี่ย
รสน้ำมันอร่อยนะ
อืม
เป็นมาม่าที่อร่อยที่สุดในโลกแล้วมาม่าไฮอ่ะ
ต้มยำเป๊ะหมูสับ
ไปกินมาม่าของเมืองนอกอยากจะร้อง
ทำไม
<laughs> รสชาติอะไรเลย
หมายว่าคือมันไม่มีชูรส
จืดซื้อลือ
มันไม่มีชูรส
บ้านเรามีทุกทุกทุกรสชาตินะแกงเขียวหวานก็ยังมีนะ
อืม
อ๋อ จ้าจ้า จ้าจ้า
ที่ฮ่องกงถ้วยละ
จ้า
ร้อยสามสิบบาท
เมืองนอกเขาก็อร่อยของเขานะเพราะว่าเขาไม่ได้ติดรสชาติชูรสไง
เออ มันไม่เข้มข้นเขาจะกินจืดๆ
อืม
อืม อืม
อร่อย
หนัก
อืมต้องเอาไปทอดใหม่ให้มันกรอบ